สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาตรวจเยี่ยมสวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของน้าสุชาติบุญเงิน ที่ตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทและตอนนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าของสวนน้าสุชาติบุญเงินสวัสดีครับน้าสุชาติครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเยี่ยมสวนโกโก้
ครับ
IM1 ของน้าสุชาติอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
และตอนนี้ผลผลิต ที่น้าสุชาติเก็บไว้
ได้
เมื่อเช้านี้ใช่ไหมครับ
ครับอาจารย์
เมื่อเช้านี้นะครับก่อนที่บริษัท JPY จะเข้ามาแล้วน้าสุชาติได้เก็บผลผลิตเพื่อส่งขายให้บริษัท JPY JPY ก็จะส่งผลผลิตให้กับบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตพรุ่งนี้ JPY จะเดินทางไปที่ มาร์คลินช็อกโกแลตที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็จะนำผลผลิตของเกษตรกรไปส่งโรงงาน ตอนนี้ผลผลิตใหญ่มากนะครับผลนี้นะครับน้าสุชาติครับ ผลขนาดนี้อย่างนี้น้าสุชาติมีวิธีการดูแลผลโกโก้อย่างไรครับ
ก็ดูแลเรื่องน้ำและก็ปุ๋ย
ครับ
และก็ทางใบ ปุ๋ยทางใบครับ
ปุ๋ยทางใบด้วยพวกฮอร์โมนทางใบ
ครับ ครับ
ก็ฉีดเดือน2 ครั้งหรือว่าเดือนละครั้ง ใช่ไหมครับ
เดือน ละสองครั้ง
เดือนละ 2 ครั้งเนาะเอาฮอร์โมนฉีดให้เขาบำรุงให้เขา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ปุ๋ยทางรากทางดิน
ครับ
ด้วย ก็ที่เคยมาแนะนำว่าเราปุ๋ยทางรากเนี่ย3 เดือนควรจะใส่1 ครั้ง
ครับผม
นะครับแต่นี่เป็นสูตรอินทรีย์ใช่ไหมที่ว่า
อินทรีย์ล้วนๆเลยตัวนี้มีขี้หมูที่อะไรใส่ไปข้างในนะครับ
ขี้หมูเอาขี้หมูใส่ไป
ผม ครับ
นะครับน้าชาติก็ดูแลอย่างดีน้าชาติปลูกมาตั้งแต่ปลายปี
ครับผม
60 จำนวน1 ไร่ และ ผลผลิตเริ่มเก็บได้เมื่อช่วงปี 63 ที่บริษัท JPY เข้ามาเพราะว่าปี
ครับผม
61 62 เนี่ยอากาศร้อน
แล้ง อากาศแล้งและก็ร้อนไม่มีน้ำที่จะ
ไม่มีน้ำ
บำรุงต้น
ไม่มีน้ำบำรุงต้น
ครับ
พอปี 63 ก็เริ่มติดตั้งโซลาร์เซลล์
ครับผม
แล้วก็มีระบบน้ำ
ครับ
แล้วก็ดูแลผลผลิต จนกระทั่งปี 64 และปีนี้ 65 มกราคม
65
65 ผลผลิตก็จะใหญ่สมบูรณ์
ครับ ครับผม
เป็นแบบนี้เลย
ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ ลูกจะใหญ่ตามเพราะว่าเราต้องควรตัดต้นไอ้ต้น ที่ลูกเล็กๆออก
อ๋อคือ
จะได้ลูกใหญ่แบบนี้ครับ
ครับ
ได้มาตรฐานของโรงงาน
คือเวลา น้าสุชาติดูแลเนี่ย คือมันเป็นเรื่องปกติที่ว่าอายุโกโก้อายุยิ่งเยอะ
อายุเยอะมากแล้วก็เราจะมีผลใหญ่ขึ้นเยอะ
ผลผลิตยิ่งดกผลยิ่งใหญ่
ครับผม
นะครับตามอายุของเขาเพราะฉะนั้นน้าสุชาติปลูกไว้ตั้งแต่ปลายปี 60 ตอนนี้ต้นมกรา 65ก็ 4 ปี
ก็เข้า 4 ปีเต็มๆครับ
4 ปีเต็มๆแล้ว นะครับ ก็ถือว่าผลผลิตน่าพอใจไหมครับ ถ้าเป็นผลผลิตแบบนี้
โอ้โห พอใจครับอย่างนี้ได้ผลผลิตทุกเดือน
พอใจ
ครับ
ก็ถือว่าเราเก็บได้ทุกเดือน
ครับผม
มากบ้างน้อยบ้าง
ครับ
และการดูแลหลังการปลูกเป็นปัจจัยสำคัญใช่ไหมครับนาชาติ
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำก็เป็นปัจจัยสำคัญ
หลักๆเลยคือน้ำเราต้องรดตลอดครับ
หลักๆเลยคือน้ำ ครับผมแล้วก็ผลขนาดนี้น่าจะ 8-9 ขีดอย่างน้อย
9 ขีด
เนี่ยประมาณ 9 ขีดเพราะน้ำหนักเนี่ยเราจับได้ดูมือนะครับฝ่ามือนะครับนาชาติฝ่ามือใหญ่ลองทาบดูนะครับ
ครับ
นั่นนะครับเนี่ยฝ่ามือนะสุชาตินะครับอันนี้ก็ลูกย่อมลงมาก็ได้จะประมาณ 7 ขีด
ครับ
อันนี้ก็ได้8 ถึง 9 ขีดเกือบ
9 ขีด อันนี้9 ขีดครับ
9 ขีดเนาะก็คือเราดูแล้วลูกเขาจะใหญ่เขาจะยิ่งสมบูรณ์นะครับนี่ก็คือการดูแลหลังการปลูกโกโก้สายพันธุ์
ครับ
IM1 ยิ่งอายุยิ่งเยอะผลยิ่งดกผลยิ่งใหญ่
ครับผม
ลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ IM1 มันก็คือ ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูงผลใหญ่ผลดก เมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอม หมักแล้วมีกรดต่ำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอมนี่คือลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ IM1
ครับผม
ไขมันในเมล็ดสูงเฉลี่ย 52% นะครับเพราะฉะนั้น พันธุ์ IM1 เป็นโกโก้รุ่นที่1เท่านั้นเราไม่มีรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนี่คือลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับอ้าวตอนนี้ลงมาดูนี่คือเรื่องระบบน้ำ ที่นายชาติบอกว่า ต้องมีน้ำ
ครับ
นะฮะนี่เป็นระบบน้ำที่น้าสุชาตินะครับเปิดมาจากปั๊มโซลาร์เซลล์ มีสายต่อแล้วก็ตรงนี้เป็นหัวแบบเจ็ตเลยพุ่งไป
หัวปะทะอย่างนี้เขาเรียกหัวปะทะ
หัวปะทะใช่ไหม
ครับ
คือเขาจะออกไป ประมาณ 45 องศาไปแถบทางโน้นเข้าหาโคนต้น
ครับ
เข้าหาโคนต้น ถ้าเราบิดมันก็จะออกมาอีกแถบหนึ่ง จริงๆเลยอะเนาะถ้าเกิด
นี่มันแน่นปะเนี่ย
อ๋อแน่นแล้วนะชาติอัดแน่นเลย
ครับ ถ้าเรา ปิดไปก็ไป
ก็ไปปกติถ้าเราไม่ต้องบิดครับธรรมชาติไม่เป็นไรเพราะว่า
ครับ ครับ
เราต้องการให้เข้าไปที่โน่นแล้วก็ให้มันกระจายออกไป
ไปที่กบ ครับ
ไม่ใช่รถที่โคนจุ่มไปถ้าเป็นระบบน้ำหยดเมื่อก่อนเนี้ย
มันหยดตัวที่โคน
หยดแต่ที่โคน
แล้วไม่แผ่ไปไกล
ไม่แผ่ไปไกลนะ
เพราะว่ารากโกโก้นี่จะแผ่ไปเกือบถึงกันแล้ว
แผ่ออกไปแล้วเพราะว่า อายุต้นเขาเยอะแล้วโกโก้รากเขาก็แผ่ออกไปนะครับ
ครับ ครับ
นี่เป็นระบบน้ำที่นาชาติบอกว่าขาดไม่ได้ก็คือเรื่องน้ำโกโก้ต้องมีน้ำ
ครับอันนี้อย่างลูกเล็กที่ลูกเล็กกำลังจะติดใหม่
ครับ อ๋
อีกประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนถึงจะตัดได้
ก็คือตั้งแต่เขาเริ่มติดดอกเนี่ยเขาจะพัฒนาเป็นผลแก่ผลสุกจนเก็บได้ก็อายุ 4-5 เดือนก็คือ
ครับ
120-150 วันจนเป็นผลแก่ผลสุกจนเก็บได้อันนี้ก็เป็นต้นหนึ่งที่ดกดกมากนะครับเอาเรามาดูต้นอื่นมาดูต้นนี้
ครับผม มาดูตรงนี้ต้นนี้ต้นนี้
ครับ ลองดูต้นนี้นะครับ นี่
ต้นนี้ผลใหญ่และกระดกด้วย
ฮะ
ส่งไปถึงสูงหน่อย
นี่ก็คือผลโกโก้
นี่
IM1 นะครับผลดกและก็ผลใหญ่ นะครับก็ลองดูข้างล่าง
อันนี้ก็ใกล้ใกล้ใกล้โลอ่ะลูก
นะครับ เนี่ยก็ใกล้ๆโลแต่ว่าตอนอีกประมาณเดือนหนึ่งสุกเนี่ยผมว่าถึงกิโล
น่าจะได้
น่าจะได้แน่นอนเลย 1 กิโล
น่าจะได้ครับเนี่ย
เนี่ยครับเพราะว่าผลเขาใหญ่ใหญ่มากนะครับลองทาบกับมือฝ่ามือนะครับนี่ก็คือเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ก็ยังนำเรียนพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับว่า ถ้าอายุยิ่งเยอะ
เขาก็ลูกใหญ่ยิ่งดกใหญ่
ผลยิ่งดกผลยิ่งใหญ่เมล็ดเต็มฝักเมล็ดสมบูรณ์ นะครับต้นนี้นะครับก็อายุ4ปีเสร็จแล้วได้4ปีเต็มและนี่ก็เป็นระบบน้ำที่นาชาตินี่เห็นไหมนี่ใช้ระบบพุ่งไปหาโคนต้นเลยนะครับก็ดูนี่ต้นนี้อีกหนึ่งต้นครับ
หันไปก่อนหันไปก่อน
ต้นนี้ก็อีกหนึ่งต้น นะครับที่เป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ จะให้ดูตั้งแต่โคนต้นนี่ฮะลูกจะใหญ่ลูกจะสมบูรณ์ต้นนี้ลูกสีม่วงนะครับลูกสีม่วงนะครับ นี่ ไปดูข้างบนเลย
ถ้าแก่แล้วมันจะเหลือง
ฮะ ส่องขึ้นไปนะครับนี่เป็น สายพันธุ์ IM1 ลูกสีม่วงก็ดกใหญ่นะครับผลดกผลใหญ่ผลสมบูรณ์เลยนะครับลองดูส่องมาเดินมาทางนี้ครับ
ต้องตั
เดินวนมาทางนี้ครับ
ดออกมั่งลูก ถ้าไม่ตัดออกนี่จะ
นายชาติดกแบบนี้นายชาติทำไงมั่ง
ตัดลูกออก ทิ้งมั่งให้เหลือลูกใหญ่ๆลูกเล็กๆก็ตัดออกครับ
อ๋อลูกเล็กลูกไม่สมบูรณ์นายชาติก็ตัดออก
ครับ ครับ
โอเคก็เหลือลูกใหญ่ๆไว้เพื่อเขาจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกัน
เหลือลูกใหญ่ๆครับ
ครับผมอ้าวนี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ
แล้วดังนั้น
ฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ผลดกผลใหญ่นะครับ
ลูกใหญ่ แหงนข้างบนหน่อยนะจะได้เห็น
ลองดูตากล้องลองไปดูข้างบนนะครับ นี่ครับเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของน้าสุชาติบุญเงินโกโก้ IM1 จะเริ่มให้ผลผลิต ตั้งแต่ปีที่2ถึง3ของการปลูกนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันติดยอดไปเราตัดออกเลย
อ๋อ
ตัดทิ้งเลยเนี่ย
ตัดทิ้งเลยใช่ไหมนะชาติไม่เสียดายใช่ไหม
ครับผม ไม่จะได้ครับ
อ๋อไม่เสียดายเห็นไหมฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยตัดออกเลยเพราะว่าต้นลูกนี้ยังอยู่มันจะเพิ่ม
อ๋อ ครับผม
ลูกใหญ่ขึ้นอีก เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
ต้นหนึ่งเนี่ยเราควรเอาไว้สักประมาณสัก กี่ลูกดี
30ถ้าต้นใหญ่อย่างนี้นะประมาณสัก30 20กว่าๆเนี่ย
25 ถึง 30
ครับผม
ในหนึ่งรอบเนี่ยถ้าเราเก็บไว้ต้นละประมาณ 2 โล 3 โลแล้วโอเคแล้ว
พอแล้ว ครับโอเคพอใจ
2-3 โลนะชาติพอใจแล้วแต่จริงๆแล้วโกโก้พันธุ์
ครับผม
IM1 เนี่ยตามที่ได้ฟังข้อมูล
ถ้า ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งได้เยอะกว่านี้
ยิ่งเยอะ
ครับ
เพราะว่าเราตามที่ผมได้ไปศึกษาแล้วก็ฟังข้อมูลจากอาจารย์ดร.สันเจ้าของสายพันธุ์โกโก้ IM1 เนี่ย
ครับ
โกโก้จะให้ผลผลิตต่อต้นหลังการปลูกปีที่3เป็นต้นไป เฉลี่ยต้นละ5 กิโลต่อต้นต่อเดือน
ครับเมื่อวานที่เมื่อเช้าผมตัดต้นนี้
เมื่อเช้านี้
ประมาณ
ครับ
นี้ลูกกระดกมาเรื่อยๆแต่
อันนี้ลูกกระดก แต่ตรงนี้เมื่อกี้นี้ดูแล้วมันมีมดจะมากินพวกเพลี้ยแป้ง
มด ครับ
ฮะเดี๋ยวเอายาเอาสารที่มาไล่มดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขามากัดกินเดี๋ยวมันจะเกิดเป็น ไม่สมบูรณ์ลูกที่ไม่สมบูรณ์นะครับ
ครับ
ต้นไหนครับที่ว่าเมื่อเช้านี้ตัดไป5 กิโล
อันนี้ต้น นี้กำลังจะติด
อันนี้ก็นาชาติก็ล่องรอยการตัดออกไปบ้างแล้ว
ตัดออกไปเหลือ3ลูกเนี่ยลูกใหญ่เหลือนี่ก็จะตัดอีก
เหลือ 3 ลูก ตรงนี้ก็จะตัดอีกลองมาดูนี่ฮะนี่ก็คือโกโก้สายพันธุ์ IM1 เห็นลูกเขาไหมครับ
นี่ ตัดเลย ตัดเลยตัดเลย
ตัดลูกที่ไม่สมบูรณ์ออกเอาไว้ไหม
นี่ตัด ลูกปลาย เอาออก
เอาออกลูกปลายเอาออก
แล้วลูกนี้
เอา 3ลูกนี่ไว้
3ลูกนี่มันยังไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ต้องตัด
อย่าเพิ่งไปตัดปล่อยเขาลองสังเกตดูเสียดายผมก็เสียดาย <laughs> นี่ครับลูกเล็กเนี่ยลูกเล็กนี่3 ลูกนี่ฮะ
ว่า ไม่ จะ ไอ้ลูกเล็กนี่คนละกิ่งกันเพราะว่ากิ่งเดียวกันเนี่ย
คนละกิ่งไม่เป็นไร
มันจะ ตัวนี้ลูกนี้ใหญ่ลูกนี้ปลายนี่จะไม่ค่อยโตแล้ว
ครับผม
แล้วดูอาการมันก่อน
ดูอาการก่อนครับผมต้นไหนครับเมื่อเช้านี้ที่ว่า5 โล
เนี่ยต้นนี้
ต้นนี้นะครับน้าสุชาติตัดไปเมื่อเช้านี้นะครับ
ได้5 โล
โดยเฉลี่ยแล้วนะสุชาติบอกว่า5 กิโลนะครับสำหรับต้นนี้เพราะว่าต้นนี้ใหญ่และสมบูรณ์
เฉพาะตัวนี้ต้นใหญ่
จะเห็นว่านะครับนี่ฮะตั้งแต่โคนต้นเลยลูกจะใหญ่ ผลจะใหญ่นะครับนี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1
ดูส่องไปเรื่อยๆ
ขึ้นไปข้างบนข้างบนเราก็มองเห็น ลูกโกโก้พันธุ์ IM1 จะติดตั้งแต่โคนต้นไปกระทั่งทุกกิ่งแก่นะครับ ตอนแรกที่น้าสุชาติปลูกปี 61 62 ก็ไม่ได้มาตัดแต่งกิ่งไม่ได้มาดู
ครับ
ก็ปล่อยธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับผม
สวนกล้วยที่ปลูกอยู่ก็รื้อกล้วยออก
เลือกกล้วยออกครับ
รื้อกล้วยออกตอนนี้เหตุผลที่มันมีกิ่งก้านใหญ่ๆทุ่งสูงแบบนี้พี่น้องเกษตรกรครับ ช่วงแรกปี 60 เนี่ยการปลูกเราไม่ได้ดูแลเรื่องตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรงพุ่มเลยมีกิ่งเยอะไปหมดแต่เรามาแนะนำนะสุชาติเมื่อช่วงปี 63นะสุชาติก็เริ่มมาตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรงพุ่ม
จะได้แบบนี้ลูก
พอมาตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ยกิ่งเขาบางลงไป แดดส่องผ่านถึง เสร็จแล้วผลผลิตที่ออกก็จะใหญ่และสมบูรณ์แบบนี้เนี่ยฮะฝ่ามือนะครับลูกฝ่ามือนะครับด้านนาชาติตรงนาชาติ นะครับลองวัดดูนะครับนี่ฮะนี่ครับ แล้วลองมาส่อง ตากล้องมาทางนี้ครับจะให้เห็นว่า โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เขาติดตั้งแต่โคนต้น นะครับตั้งแต่โคนต้นไป และจะติดผลผลิต
ยันกิ่งใหญ่
ทุกกิ่งที่เป็นกิ่งแก่นะครับถ้าเราไม่ตัดออก เขาก็จะติดแบบนี้ ใน1ปีโดยเฉลี่ยเราจะออกผลผลิตและเก็บได้เนี่ยประมาณ5กิโลต่อต้นต่อเดือนนั่นเองขอโทษครับคือ60กิโลต่อต้นต่อปีแต่ถ้ามาหารเฉลี่ยก็คือ5กิโลต่อต้นต่อเดือนในเรื่องของผลผลิตที่เราจะเก็บได้นะครับนี่
แต่ต้นนี้น่าจะได้5 กิโลต่อเดือนทุกเดือน
ต้นนี้ที่นาชาติมองว่า น่าจะได้ต้นละ5กิโล
ครับผมต่อเดือน
ต่อต้นต่อเดือน นี่คือ
เพราะว่าต้นนี้มันต้นมันใหญ่
ต้นใหญ่นะครับแล้วนาชาติร่องรอยการตัดแต่งกิ่งไปแล้วนี่กิ่งที่ไม่สมบูรณ์กิ่งมันเยอะจัดเราก็ควรจะเอาออก
ครับ ครับ ครับ
นะครับนี่ ก็คือ
ผลผลิตจะได้ลูกใหญ่
ผลผลิตจะได้ลูกใหญ่นะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ การที่ น้าสุชาติปลูกโกโก้ เพราะว่าน้าสุชาติมองเห็นว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจ ที่ ให้ผลผลิตหลังการปลูกปีที่2ถึง3มันออกทุกเดือน
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
โกโก้จะออกทุกเดือนมันต่างกับพืชอื่นน้าสุชาติทำนามากี่ปีครับตั้งแต่เธอเริ่มทำมา
เริ่มทำมาก็พศ20กว่า
พ.ศ. 20 กว่า
จนกระทั่ง60สู่60ก็เลยหันมาปลูกต้นพันธุ์นี้ดูโกโก้
โกโก้ ครับ
ก็เห็นว่ามัน เป็นผลผลิตที่ดี
ครับ
ออกมาทุกปี
ครับ
ผมก็เลยขยายพื้นที่ออกไปอีก5 ไร่ จากทำนามาเป็นสวนโกโก้
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็ประมาณขนาดนี้ครับ
อ๋อสูงถึงหน้าอกแล้วนะ
สูงขนาด ครับผม
คือน้าชาติอาชีพเดิมทำนาทำสวนเห็นว่าทำนาแล้วยังทำอะไรอีก
ก็หลายๆอย่างที่ทำ
หลายๆอย่างที่ว่าปลูกกล้วย ไว้เมื่ออดีตใช่ไหมครับ
ในอดีตปลูกกล้วยไว้ก็โดนเขา
อ่า
หลอกมั่งอะไรมั่งเราก็เอาไป พอหันไปพอนี้เราก็ เห็นเป็นพืชเศรษฐกิจที่มันออกได้ทั้งปีเราก็เอาตัวนี้มาเป็นพืชหลัก จากการทำนา
คือทั้งข้าวทั้งกล้วยข้าวก็ลงทุนลงแล้วลงอีกทำแล้วทำอีกมีทั้งเคมีมีทั้งยาฆ่าหญ้ามีทั้งไอ้แมลงเพลี้ย
ทุกอย่าง
เสร็จแล้วเรา 4 เดือน5 เดือนทำใหม่เราทำแล้วทำอีกลงทุนแล้วลงทุนอีกเสร็จแล้วพอขายข้าวไปราคาก็ไม่ได้ไม่ตอบโจทย์
เงิน
มันก็เหมือนกับไม่มีรายได้เลย
ครับผม
เสียแรงเสียเวลาไปร่างกายเราก็เริ่มทรุดโทรม นาชาติปลูกกล้วยบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ว่าผลผลิตที่ออกแล้ว เป็นไงบ้างที่ขาย ไม่ได้บ้างหรืออย่างไร
กล้วยหรืออะไร
ที่ กล้วยครับกล้วย
กล้วยขายได้มั่งแต่ก็ให้ราคาถูกครับ
คือปลูกกล้วยมาเป็นรายได้เสริมอีกเหมือนกันนอกจากนาข้าว
ครับ
ขายกล้วยผลผลิตก็ไม่ได้อย่างที่ต้องการ
ครับผม
เขาก็ไม่ให้ราคา
เขาไม่ให้ราคา
ตามที่เราต้องการ
ครับ
ก็เลิกจากกล้วยไปแล้วก็เอาโกโก้มาปลูกแซมสวนกล้วยเมื่อปี 60 ที่ผมมาส่งเสริมปลูกเมื่อตอนนั้นนะครับ
ครับ
แล้วนาชาติได้ขยายพื้นที่ปลูกไปอีกจำนวนกี่ไร่ครับ
5 ไร่ประมาณ800 ต้นครับ
800 ต้น 5 ไร่เปลี่ยนนาข้าวเป็นสวนโกโก้เลย
ครับผม
นะครับนี่ก็คือน้าสุชาติบุญเงินเป็นเกษตรกร 4.0 อาชีพเดิมคือทำนาแล้วก็ปลูกกล้วยทำพืชอื่นๆทั้งเลี้ยงหมูทำเกษตรกรรมมาเยอะแต่มองเห็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตคือเรื่องของโกโก้จึงได้ ปลูกแล้วเรียนรู้กับเขาแล้วรู้ว่าโกโก้ให้ผลผลิตทั้งปีหลังการปลูกปีที่2 ถึง 3อายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน 40-50 ปีเป็นรายได้ที่มั่นคงก็คือพอใจไหมว่ารายได้เรามีทุกเดือนมากบ้างน้อยบ้าง
พอใจครับอย่างนี้พอใจการทำนาทำอะไรนี่มันมีรายได้4 เดือนครั้งแต่ก็ลงทุนไปเยอะ ครับ
ครับผมนี่ก็คือการพัฒนาอาชีพของน้าสุชาติบุญเงินนะครับเปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นสวนโกโก้เพิ่มมาอีก5 ไร่ต้องกราบขอบพระคุณน้าสุชาติเป็นอย่างสูงวันนี้เก็บผลผลิตมาขายแล้วตอนนี้ก็อาจจะได้ไม่เยอะในรอบนี้แต่รอบหน้าน่าจะได้เยอะขึ้น
ครับ
ต้อง กราบขอบพระคุณน้าสุชาติเป็นอย่างสูงครับน้าสุชาติครับ
ครับครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับถ้าสนใจจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ติดต่อโดยตรงกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดดร.พัฒน์โกโก้ 095-557-2797 ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ